ครับสิ้นเดือนบอกลืมมานะ บ่หรอสิมีคนสิ้นบ่ครับอยู่หัน บ่ ลงไปเบิ่งกันนะ เอาไม้ดูตอดไม้ดู เอาละครับมาเบิ่งตัวแรกครับ มาเบิ่งตัวแรกใหญ่หรือไม่ใหญ่ครับฝ่ายนี้
ตัวเมีย
เว้ย จะเอาแม่กับพ่อเหมือนหรือบ่ ลูกมันนี่เนี่ย
คือลูกมันจังซี่ครับ
โอ้ยจงลูกมันไปให้ข่อยหนอ
ใหญ่แน่หน่อยแน่
บ่
บอกเนี่ยเนี่ยใส่
อะไรก็ ลืมคักยังว่าออกมาพี่แล้วเนาะ ที่กลับไปเอากับย่านขี้ข้านน่ะนะ เอาหาใส่ถุงเหรอวะ เอามา กินคือเขาหั่นละ
ได้สักวันกับเจ็ด
อืม
เออตรงนี้ใส่
มันสำคัญมันสิได้ปลาบ่เคยหน้าบ้านล่ะเออ นี่ไปขึ้นยากยังเงินแนวใส่ซั่นว่ะมึงขึ้นยากว่าปลาสิกินเบ็ดบ่ว่าซั่น ทั้งพี่ไก่เนาะยางลงมาเนาะ ทั้งพี่ แม่นบ่ ครับมา มาเบิ่งตัวที่สองนะครับ โอ้นะครับเอาลงเป็นกินเลยนะครับเนาะเอาลงเป็นกินเลยนะครับแต่ตัวบ่อใหญ่นะครับเนาะ ปวดซ่อนแต่แนวใส่ป่าเนี่ยแหละครับ <laughs> ลืมกักลืมเนี่ย ดึงบักแห้งนึงเนาะครับเนาะ ดึงบักแห้งนึงเนาะครับเนาะมาเบิ้งมาเบิ้งครับ สีแห้งสะสมตัดโตดึงบ่โอ้โหใหญ่อยู่ครับใหญ่ใหญ่อยู่ครับใหญ่ โอ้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 สู้สู้ครับสู้สู้สู้ โอ้ ได้อยู่ครับได้อยู่ แอน นะครับ โอ้นะครับเนาะโยนไปปั๊บใส่เลยนะครับเนาะ อืมตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ เย้ นะครับคล่องขึ้นมาเลยนะครับ โอ้ยเยอะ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  ปลากดหรือปลากระแยง ปลากระแยงนะครับเนาะ โอ้แดด เอาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่ ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับเนาะ อ่าได้ไซส์ใหญ่แล้วครับหนึ่งตัว โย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  โอ้ยจะตัวน้อยๆนะครับเนาะปลากดเนาะ ปลากดยังไม่ใหญ่นะครับเนาะ อ๋อปลาขาวนะครับเนาะ โอ้โห บ่ตายแล้วแบบนี้ เอ้ย สรุปนะครับก็ได้พอกินนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ถึกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผมเนาะ อ่าอย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของ เกตสกลคนสว่างครับผมขอบคุณครับพ้อกันใหม่ครับผมคลิปหน้า